สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ น้องเอิ๊กนั่งมองรูปพ่ออ๊อดคิดถึงสุดหัวใจ สัญญาจะเข้มแข็งจากใจแฟนคลับเบอร์หนึ่งตลอดกาลเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สร้างความสะเทือนใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก เมื่อต้องสูญเสียบุคคลคุณภาพ อ๊อด คีรีบูน นักร้องดังในตำนานยุค 80 ไปแบบไม่มีวันกลับในวัย 57 ปี โดยอาการป่วยโรคมะเร็งสมองเมื่อเวลา 22:15 น.ของวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวค่ะ โดยทางด้านเอกประภัสสรภรรยาของน้องเอิ๊กลูกสาวอ๊อด คีรีบูนได้ออกมาเปิดใจถึงการจากไปแบบกระทันหันของเสาหลักในครอบครัวครั้งนี้ว่าจริงๆ พี่อ๊อดป่วยมาตั้งแต่ปี 2559 แล้ว แต่ยังคงทำงานใช้ชีวิตปกติ แข็งแรง ตัวโรคมันเริ่มมาจากมะเร็งปอด จนมาหลายปีที่แล้วลามมาที่สมอง พี่อ๊อดผ่าสมองไป2 ครั้ง อาการเริ่มทรุด ปีนี้ช่วงเดือนเมษาโรคกลับมาลุกลาม แต่ที่เริ่มทรุดมากๆเลยคือเดือนมิถุนายน เขาเข้าออกออกโรงพยาบาลตลอด เข้า 10 วันออกมา 20 วัน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนเขาเสียในที่สุดค่ะและพิธีบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมศพอ๊อด คีรีบูนถูกจัดขึ้นณศาลา 2 วัดเขมาภิรตารามราชวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ โดยกำหนดการสวดอภิธรรมมีตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 ตุลาคม จากนั้นประกอบพิธีบรรจุศพ ล่าสุดทางด้านน้องเอิ๊กได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงคุณพ่ออ๊อด คีรีบูนหลังจากไป โดยได้โพสต์เอาไว้ว่าลูกคิดถึงคุณพ่อสุดหัวใจ ดีใจที่ได้ดูแลกราบเท้า หอมแก้ม กอดหวีผม และบอกรักคุณพ่อจนวินาทีสุดท้าย ก่อนคุณพ่อจะจากลูกไป ความรักและคำสั่งสอนที่คุณพ่อให้ลูกมาทั้งชีวิต จะอยู่ติดตัวลูกตลอดไป ลูกจะเข้มแข็งและมอบความรักกับคนรอบตัว และทุกสิ่งที่ลูกทำเสมอ พระอรหันต์ของลูกจากนี้คอยเป็นพลังและอวยพรให้ลูกด้วยนะคะ รักและภูมิใจในตัวคุณพ่อที่สุดในโลก จากแฟนคลับ number one ของคุณพ่อตลอดกาล พร้อมกับแท็กอินสตาแกรมไปหาคุณพ่อด้วย @อ๊อดคีรีบูน ทางทีมงาน Dara Gossip ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากทีนิวส์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ